สวัสดีค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะพี่น้อง ดินที่เอามาเท รอบๆบ้านหลังน้อย แต่ก่อนเนาะ คนแรงงานคนเฮ็ด ขุดของย่องของย่อง เป็นเดือนก็บ่เสร็จค่ะพี่น้อง ให้รถไถเขามาดัน โอ้ย แป๊บเดียว บ่ถึงชั่วโมง เสร็จเรียบร้อย สบายค่ะ อันนี้กะถมไว้เนาะ เพื่อที่สิต่อข้าง ต่อกระเทิบ หรือว่าต่อเพิง เพื่อกันแดด กันฝน กันลมค่ะพี่น้อง ฝนมากะสาด แดดมากะฮ้อนแบบนี้ ก็เลยถมไว้ มีงบมีหยังก็ค่อยเฮ็ดไปทีหลังค่ะ แล้วก็ให้เขามาไถพรวนดินนำค่ะพี่น้องมื้อนี้ ไถพรวนดิน อันนี้ต้นพุทราสายน้ำผึ้ง Yaisom ซื้อมาปลูกไว้ค่ะ อยู่ในป่าหญ้า ดงหญ้า ไถพรวนดินตากไว้ประมาณ 4-5 วัน ถึงสิใช้รถไถน้อยเฮานี่แหละ รถไถน้อยในสวนนี่แหละ ประจำสวน รถประจำสวน ไถพรวนอีกรอบนึงค่ะ ตากดินตากหญ้าก่อน ฆ่าเชื้อนำ จ้างเพิ่นไถไร่ละ 300 ค่ะพี่น้อง 2 ไร่ ไถพรวน โครงการก็สิปลูกพี่น้อง ปลูกพืชระยะสั้น เฮาจั่งได้ขายไวค่ะ เพื่อเป็นรายได้ของเฮาเนาะ ไว้ใช้ในครัวเรือนนี่แหละค่ะพี่น้อง เปลี่ยนแผน แต่ก่อนว่าสิปลูกมันสำปะหลัง โอกาสบ่ให้ ก็เลยเลิกล้ม ปลูกพืชระยะสั้นดีกว่า โครงการก็ว่าจะใช้สายน้ำหยด อันนี้ก็บ่แน่ดอกพี่น้อง ไม่แน่ไม่นอน อาจสิเปลี่ยนแปลงก็ได้เนาะ อันนี้ต้นมะค้อค่ะ หรือว่าตะคร้อ อยู่ในสวน Yaisom นี่แหละ อยู่ในโพนไผ่ค่ะ มีรสชาติเปรี้ยว อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง Yaisom กินประจำเลย ใครอยากได้ก็มาเด้อ มาเอา มะค้อ มะค้อ ในสวน Yaisom นี่แหละ ดกพี่น้อง เกิดเองธรรมชาติ อยู่ในโพนนี่แหละ โพนไม้สร้างไพร Yaisom ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ